มาสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน มันจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย มาเล่นกับ Plants vs Zombie 1 EP 2 มาเล่น EP 2 กันต่อนะครับ นี่ EP 2 เหมือนจะได้เห็ดอ้วน ไม่รู้ว่าอย่าบูลลี่เรื่อง body แล้วกัน ไม่ได้บูลลี่เรื่อง body ใครเด้อ มันก็เรียกเห็ดอ้วนน่ะ ได้เห็ดเหลืองมา จะได้ใช้งานได้ดี เอา เบอร์ฉุกเฉินมา อาจจะสู้ได้อยู่ ไอ้ซอมบี้หัวกระแป๋งมา แอดมินไม่แก้ให้เล่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ไอเรื่องเครื่องตัดหญ้าตุกติกอะนะตุกติกอะเฮ้ย เครื่องตัดหญ้าไอ้ห่า ไม่ออกให้เล่า เพิ่มมาดิเครื่องตัดหญ้าโห นี่เลยแบกแม่งทั้งเกมเห็ดเปาะ ไอเห็ดเปาะบอกนะแบกทั้งเกม ไม่ต้องทำอะไรแล้วแบกอยู่อย่างเงี้ย แบกจนหลังหัก แบกได้เรื่อยๆ นี่แหละมันยิงไกลได้แต่แค่สายตาสั้น เฮ้ยจะโผล่มาทำไมแล้วไปกดเดินไปกดโดนอีก เห็นซอมบี้มาใกล้นิดเดียว ทำยังไงมันจะตายอะ แค่นิดเดียวปะโถ เฮ้ยคายได้ ระวัง นั่นแหละคายได้เห็ดเปาะ เห็ดกระปอกกระดอก เห็ดเปาะอุ้ย ของขวัญ อะไรไม่เห็นได้อะไรเลยแม่งหลอกลวงประชาชีกินภาษีประชาชน แม่งหลอกลวงผู้บริโภค ไม่เห็นได้อะไรเลยอะ ไอ้แม่งหลอกลวงของขวัญ หลอกลวงผู้บริโภค ไม่มีฮาลาลนะ หลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงผู้บริโภค แม่งเปิดของขวัญยังไม่ได้ของขวัญเลย แม่งได้เตี้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละโตไวๆ ให้เห็ดอลิซาบิโตไวๆ จะเรียกตั้งชื่อว่าเห็ดอลิซาบิอันนี้เห็ดเปาะ ส่วนในตัวพ่นน้ำ น่าเรียก คือ เห็ดอะไรวะ เห็ดอ้วนนะเห็ดอ้วน ว้าวได้เงิน ยอดเยี่ยม เดี๋ยวได้เงินเอาเงินมามึงเงินมา เงินมาเยอะๆ หัวตุกติก หัวจะตุกติก ซอมบี้หัวกรวย โคตรถึก มันใช้กี่ตัววะเนี่ย เอาอยู่ไหมตายอะ ตายห่าก่อนแล้วเฮ้ยใครแดก ใครแดกเห็ดเปาะมีแต่เห็ด มีแต่เห็ดเว้ยไอ้ห่า มีน้ำแข็ง ผักชีฟ้าเนี่ย ขาดอีก5 บาทเอามา ว้าวซอมบี้หัวกระแป๋งว่าย ไอ้ซอมบี้หัวกระแป๋ง ซอมบี้หัวกระแป๋ง จีจี easy easy ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้ซอมบี้หัวกระแป๋ง easy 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 กาก ไอ้ซอมบี้ไอ้แก่มาแล้ว ซอมบี้แก่ หนังสือพิมพ์แม่งโกรธเรียบร้อยตายทำอะไรไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก ตีกูก็วิ่งไม่ไหวแล้ว วางแม่งให้เต็มสนามเลย เห็ดเปาะของฟรีใครๆก็ชอบ กำลังเสริมมา กำลังเสริมกำลังเสริม อย่าตุกติก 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 อย่าติ๊กตุกอย่าตุกติกอย่าติ๊กตอก วางไม่งั้นเต็มสนาม คำตอบที่ดีที่สุด ผักชี ช่วยกันยิงเข้าไปไอ้ผักชีแล้วก็ไอ้ผักชีฟ้า ผักชี กลิ่นของผักชีมันหอมจริงๆเลย ยิง เฮ้ยมึง พูดมาจากไหนวะเนี่ยไอ้ห่า มีอย่างงี้เหรอ ไอ้เลวมันพูดมาอย่างงี้เลย พูดออกมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลยฮ่า เจอดีนะไหม เย้เฮ้ย ว้าวได้เห็ดอ้วน แม่งโฆษณาเยอะไอ้กวย เฮ้ยนั่นกุญแจรถกูไอ้ รู้ทำไม สัตว์ไม่ต้องยุ่งฮิกูไม่ฟังฮิเลยอะกูไม่อยากฟังฮิ นี่กูซื้อกูไม่บังคับฮิกูจะออกกูจะออกแล้ว กูไม่เล่นหลี แม่งเอ้ย